ราตรีนี้อากาศหนาวเหน็บจับใจ คุณรู้สึกถึงมันไหม ลมหายใจเย็นเยียบที่รดต้นคอคุณน่ะ ผมจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องสอบสวนไร้หน้าต่าง ห้องที่กักขังความลับและความตายไว้ เรื่องของรหัสหัวเราะ คืนนั้น สายลมหนาวโหมกระหน่ำ ราวกับเสียงกรีดร้องของวิญญาณ ผมจำได้ดี ผมเป็นหนึ่งในตำรวจที่ถูกเรียกตัวไปสอบสวนคดีฆาตกรรมสุดสะเทือนขวัญ เหยื่อถูกพบในสภาพที่ อย่าให้ผมบรรยายเลยดีกว่า ห้องสอบสวนที่ว่านั้นอับทึบไร้หน้าต่าง อากาศเย็นยะเยือกจนขนลุกทั้งๆที่เป็นหน้าร้อน แล้วเสียงหัวเราะก็เริ่มขึ้น หัวเราะคิกคักเบาๆ ก่อนจะกลายเป็นเสียงหัวเราะคลั่งที่ดังเสียดแก้วหู ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน แต่ที่แน่ๆ มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ ทุกครั้งที่เสียงหัวเราะดังขึ้น ไฟในห้องจะกระพริบ แล้วใครบางคนก็จะเริ่มพูดจาแปลกๆ ราวกับถูกสิง ผมเห็นมันด้วยตาตัวเอง ผู้กองเริ่มร้องไห้โฮ พร่ำเพ้อถึงบาปที่ตัวเองไม่ได้ก่อ สารวัตรเริ่มพูดภาษาโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ และผม ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหู ความผิดของเธอ เธอต้องชดใช้ เราพยายามแกะรหัสจากเสียงหัวเราะคลั่งนั้น เชื่อมโยงมันกับคำพูดแปลกๆที่ทุกคนพ่นออกมา แต่มันเหมือนเขาวงจรที่ไม่มีทางออก ยิ่งสืบก็ยิ่งมืดมน ยิ่งเข้าใกล้ความจริง ก็ยิ่งรู้สึกว่าเรากำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน ของเกมที่ถูกกำหนดไว้แล้ว จนกระทั่งคืนหนึ่ง ไฟดับสนิท และเมื่อมันกลับมาสว่างอีกครั้ง สารวัตรนอนจมกองเลือด รอยยิ้มบิดเบี้ยวประดับอยู่บนใบหน้า มันรู้ มันรู้ว่าใครคือคนต่อไป คุณเชื่อเรื่องผีไหม ผมไม่รู้หรอก แต่ผมรู้ว่าในห้องสอบสวนนั้นมีอะไรบางอย่างมากกว่าแค่ฆาตกร และมันกำลังเล่นเกมกับเรา เกมที่ทุกคนรวมทั้งคุณกลายเป็นผู้ต้องสงสัย แล้วคุณล่ะ คุณได้ยินเสียงหัวเราะนั้นไหม คืนนี้ระวังหลังให้ดี เพราะบางทีมันอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครกันคือคนต่อไป